3 ใน CRV G4 นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ รับติดตั้งนะครับ ของ Access Auto Car เขานะครับผม นี่ถ่ายกันให้ดูเรียวๆนะครับ ทีนี้มาดูถ้าเราจะไปกัน 5 คนนั่งแบบสบายๆ มีที่วางแขนตรงกลางเลยค่ะนั่งแถวละ2นะครับ แถว3สัก1คนแล้วขนสัมภาระอีกอันหนึ่งเห็นไหมฮะพับไปตัวเดียวเป็นไงครับเหลือ G3 มาคือกว้างนะ นี่เป็นไงดูที่วางขา และที่สำคัญเบาะยกสูงขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่ได้วางราบกับพื้นนะทุกคน นี่เป็นไงฮะ แพนกันให้ดูรอบๆนะครับ สงสัยอะไรกันมานี่คือดูในคลิปนี้แล้วจบเลยนะครับทุกคน นี่พับคุณเห็นไหมครับหัวหมอนชนกระเบาะแถว3พอดี แถว2พอดีนะครับทุกคน แล้วยังไม่พอนะฮะ คุณยังสามารถเอนเบาะแถว2ราบได้อีกเอนมาได้อีกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่แวบมาเลย นี่ดูนะครับ อันนี้คือนั่งแบบ NA เลยนะNA แบบกว้างๆเรียวๆเลยนะเห็นไหม นี่คือระดับที่ปรับเอนได้นะครับ นี่เป็นไง แถว2เอนแถว3เอนนะครับ แถวคู่หน้ารถทัวริงชัดๆเลยนะครับครอบครัวสาย MPV นะครับ มาได้เลยครับ